ครับ สวัสดีครับ ผมสต็อปธนากรสอนสมนึกนะครับ ผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise นะฮะวันนี้จะมาคุยแผนการตลาดแบบใหม่แบบง่ายๆนะครับ เข้าใจได้ง่ายๆนะแค่ ห้า นาทีก็รู้เรื่องแล้วนะครับ คืออยากบอกให้ฟังว่าการที่เราเองเนี่ยจะเปลี่ยนรายจ่ายในชีวิตประจำวัน พวกเราที่ซื้อยาสีฟันแชมพูผงซักฟอกนะครับ จากที่นี่ครับ ผมก็อยากเขียนสี่เหลี่ยมนะฮะจากที่เราเสียรายจ่ายไปเฉยๆทุกครั้งที่เงินเดือนเราออก จ่ายที่ไหนรู้ไหมฮะพวกยาสีฟันแชมพูจ่ายที่เซเว่น นะครับ จ่ายที่ไหนบิ๊กซี นะครับอยู่ที่ไหนโลตัส ยังไงเราหาเงินไม่ได้เราก็ต้องจ่ายอยู่แล้ว ซึ่งเงินเราไม่ได้คืนอยู่แล้ว แต่วันนี้เองเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนรายจ่ายเนี่ย มาเป็นรายรับ ที่เราสามารถเปลี่ยนเงินที่เราจ่ายอยู่แล้วมาเป็นรายรับ นะครับ ที่ กิฟฟารีนผมเขียนตัวย่อว่า จี เอฟ นะครับ รับแรกก็คือรับส่วนลดครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับที่สองครับคือรับเงินปันผล นะครับ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท ต่อเดือน รับที่สามครับคือรับประกันครับ ประกันอุบัติเหตุ หนึ่งแสนสอง หมื่น นะครับคูณสองไปคือสามีและภรรยานะครับ นี่คือส่วนของกิฟฟารีนเรามาดูต่อนะครับว่าการที่เราจะมีรายรับเงินปันผล ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทเนี่ย ถึง สองหมื่น นะฮะที่ กิฟฟารีนเพียงแค่เราสมัครครับ เริ่มต้นสมัครลงทุนครั้งเดียวครับหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทตลอดชีพ เมื่อสมัครเข้ามาปั๊บเราจะได้ส่วนลดครับร้อยละยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าราคาเต็มก่อนสมัครหนึ่งร้อยบาท เราลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะจ่ายแค่ เจ็ดสิบห้า บาท เจ็ดสิบห้า เนี่ยเขาเรียกว่า เจ็ดสิบห้า คะแนน นะครับ หรือว่า พี วี นะครับ ในการซื้อสินค้าใช้จากที่เราเปลี่ยนจากโลตัสบิ๊กซีเซเว่นมาซื้อของกิฟฟารีนครับ สะสมครับ หนึ่งเดือนเนี่ยหรือ สามสิบ วัน เพียงแค่ยอดเราผ่านที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท หรือ หนึ่งพันห้าร้อย พี วี คุณจะได้เงินปันผลเพิ่มขึ้นมาจากส่วนลดอีกร้อยละสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินสดนะครับ พร้อมกับประกันอุบัติเหตุแถมด้วยนะครับ แถม หนึ่งแสนสองหมื่น อ่า เห็นไหม แถมประกันแถมฟรี โดยไม่ต้องเสียเบี้ยประกัน ทีนี้ครับ เราแนะนำบอกต่อเพื่อนฝูงเราครับ หรือญาติเราจากให้เขาเปลี่ยนจากโลตัสบิ๊กซีมาซื้อของกิฟฟารีนใช้ โดยเขาสมัครแค่หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทอย่างเรา ผ่านที่ เก้าพัน พี วี หรือ เก้าพัน บาท คุณจะได้เงินปันผลเพิ่มขึ้นมาครับร้อยละสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประกัน หนึ่งแสนสองหมื่น เหมือนเดิม สองตำแหน่งนี้รายได้ยังไม่ถึง ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท คุณมาดูตัวเลขนี้นะครับ ตัวเลขที่เราสามารถสร้างกลุ่มหรือขยายการซื้อสินค้าใช้ครับ สี่หมื่นห้าพัน พี วี หรือ สี่หมื่นห้าพัน บาท คุณจะได้เงินปันผลนะครับ เพิ่มขึ้นมาอีกครับร้อยละยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประกันเพิ่มมาเป็น สองแสนสองหมื่น คูณสองไปสามีและภรรยา ตำแหน่งนี้ที่ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาเรียกว่าตำแหน่ง Gold Star ครับ ตำแหน่ง จี เอส คุณจะมีเงินปันผลต่อเดือนเนี่ยฮะ เยอะถึงนะครับ ถือว่าเป็นเงินเก็บเข้ามาทางที่สองและการคู่กับงานประจำ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท นะครับ ทีนี้การที่เราจะขึ้นตำแหน่ง Gold Star เนี่ย เริ่มต้นที่ตัวเราครับ ผมขออนุญาตเขียนสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวเราเองผมขอยกตัวอย่างคุณอำนาจแล้วกัน นะฮะคุณอำนาจเองแค่สมัครหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทครับเปลี่ยนสินค้าจากโลตัสบิ๊กซีมาซื้อของกิฟฟารีนใช้เพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับจริงๆเราเราซื้อเยอะกว่านี้อยู่แล้วในแต่ละเดือนเมื่อผ่าน หนึ่งพันห้าร้อย เสร็จปั๊บคุณอำนาจจะได้เงินปันผลขึ้นมาร้อยละสิบเปอร์เซ็นต์ประกันแถมแสนสองโดยไม่ต้องเสียเบี้ยประกันเมื่อเราใช้ดีครับเราก็มีหน้าที่บอกต่อเพื่อนเราที่เคยจ่ายเงินเปล่าๆที่โลตัสบิ๊กซีมาซื้อที่กิฟฟารีนกับเราครับ นะฮะสักสี่ห้าคนนะครับ สี่ห้าคนคนที่เรารู้จักมานะฮะอย่างเช่นนายกอไก่ นะครับก็ซื้อผ่านมาพันห้า นายขอไข่ก็ซื้อผ่านพันห้า นะครับนายคอควายก็ซื้อผ่านพันห้านะฮะคนรู้จักเราทุกคนครับ ซื้อผ่านพันห้าหมด นะครับจอจานก็พันห้าเมื่อผ่านพันห้าเสร็จปั๊บทุกคนจะอยู่ในตำแหน่ง สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเราแต่นี่คือกลุ่มของเราที่เราแนะนำเข้ามานะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็น เจ็ดพันห้าร้อย ครับ บวกตัวคุณอำนาจอีก พันห้าร้อย นะฮะรวมผ่านแล้ว เก้าพัน บาทหรือ เก้าพัน พี วี เราจะอยู่ตำแหน่งที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทันที ทีนี้มาดูต่อครับว่าจะทำยังไงยอดเราจะผ่าน สี่หมื่นห้าพัน ครับเรามีหน้าที่ไปช่วยเหลือเพื่อนเราข้างข้างล่างครับที่เขามีกลุ่มมีเพื่อนมีญาติก็เขาแนะนำบอกต่ออย่างเช่นเหมือนกันกับเราครับ สี่ ห้า คนอย่างเรานะครับแนะนำเข้ามาแล้วเราก็ช่วยเหลือในแต่ละกลุ่มครับยอดผ่าน เก้าพัน อย่างเราเราก็มาช่วยกลุ่มกอไก่ขอไข่งองูตอจานทั้งห้ากลุ่มครับ เก้าพัน คูณห้าเป็น สี่หมื่นห้าพัน พี วี หรือ สี่หมื่นห้าพัน บาทเราก็ขึ้นตำแหน่ง Gold Star เราจะมีรายได้ต่อเดือนครับ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทเพียงแค่เราเริ่มต้นแค่หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทผมว่าเป็นสิ่งที่เราเริ่มต้นได้ง่ายและสามารถทำได้ง่ายเพราะกิฟฟารีนเปลี่ยนแค่รายจ่ายเปลี่ยนรายรับขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ